ตรงใหม่เก่งมาก มันขโมยจากหัวนั้นมาต่อหัวนี้
ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยขอบคุณค่ะ ใส่ชุดใส่นี่ก่อนเนาะ เสร็จหรือยังคะป้าหนูเสร็จแล้วนะ
เสร็จก็เสร็จไปสิ
เอาค่ะ หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยมึง
ใครนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หนูจะ
โอ้ย
หนูจะ
ไม่น้ำหมอเขาขอนั่งด้วยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นั่งทำอะไรอ่ะ
กำลังมานั่งคุยด้วย
นั่งคุยด้วย
คุยอะไร
คิดถึงป้าไง
ไม่ไม่ถึงเลย
ไม่คิดถึงหนูเลยเหรอ
โอ้ยพาพูด
กินข้าวมาหรือยังคะ
ไม่
ทานข้าวไหม
ใจ
ทานข้าวไหมคะลุงขอจับมือหน่อย
ไม่มาตาม
คนนี้ไงที่เขาเอาปลาให้เราที่อร่อยอร่อยอ่ะบอกที่ปลาปอหนึ่งปลา
ปลาปอหนึ่ง
เออ
ดีเปล่าวะ
ดียังมีของแถมอีกดีเปล่าวะ เออเดี๋ยวไปใส่ชุดก่อน ทุกอย่างโอเค ทุกคนไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวไปใส่ชุดก่อน
ประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ ประมาณนี้ได้ไหมของป้า
อ่ะ ช่างชุดไปไหนหมดไม่รู้ นะคะใส่ชุดค่ะเอามาใส่ชุด แล้วมาคุยกับป้าอีกนะคะ ตลกดีทุกคนใจจอย หอแต๋วค่ะหอแต๋วค่ะทุกคน หอแต๋ว โอ้หาที่ตั้งไม่ได้ แป๊บนึงนะทุกคน อ้าวคนตีนแน่อีกแล้ว อืมนักแสดงนะเต็มเลย
แล้วน้ำหมอก็กี่ล้าน
เป็นยาเหรอ
มีสิเราจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ไอ้ถูกไหมเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
แฟนมาแล้วป้ารัตนาแฟนมาแล้วค่ะ
เรื่องของกู
แฟนป้ามาแล้ว
เอ้ยไม่ต้องพูดนะหน้ามันเป็นใครอ่ะ
นี่ไงข้างหลังนี่ไงดูสิหันไปดูสิ
เนี่ยเนี่ยอุ้ยเนี่ย
มึงมาเหยียบมาชี้กูนะเอานี่เมียเหรอเนี่ย
จับมือขวาจับเรา
ก็ตีนแน่
สี่แล้ว
เขาจำไม่หมอปลาได้ไหม
อย่าพูดนะไอ้บ้า
อ่า
โอ้ยเนาะ
จำไม่ได้แล้วเหรอนี่ไง
เป็นเรื่องประดามึงจะมาพูดไปกูฟังทำไมเนี่ยไอ้บ้าสันยา
อ่า
โอ้ยพารู้เรื่องหมดเลย
เออ <laughs> คู่ปรับนี่ไงเนี่ย
เออไม่ต้องมาชี้
อ่าลองหันไปดูสิ
ชี้ใครชี้มัน
อ่าโอเคชี้ใครชี้
รัตนา
อ่าน
ไม่
รัตนา
เรียกทำไมวะ
รัตนา
หมอปลาค่ะ
เฮ้ย
ทุกคน
หาละ
ทุกคนโดนโดนจับมาอยู่ที่นี่หมด หาลากด้วยนะ
รัตนาเลิกตอแหลยัง
ได้รางวัลได้ได้รางวัลได้รางวัล
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เลิกตอแหลยังไม่เจออะไรวะ
เลิกตอแหลมึงจะบอยมึงเลิกยี่ยัง
ค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูด
กูไม่ค่อยพูดหรอก
ขอยืมตังค์ยี่สิบก่อนเนาะ
กูเป็นคนกูไม่ใช่หมาอย่างมึง
ขอยืมตังค์ยี่สิบ
เอ้ย อุ้ยยืมตังค์ได้เหรอ
ได้เขามีตังค์เยอะ
ขอยี่สิบได้ไหมคะ
ขอยืมตังค์ไม่ได้มีเรื่อง
โอ้ยมึงจะมาขอนี่อะไรล่ะ
โอ้ยพี่จูดี้สวัสดีค่ะ
ยิ้มเลยนะ
เดี๋ยวเขาเลือกชุดอยู่
ป้ารัตนาสวัสดีครับ
ปาตนาเดี๋ยวหล่อนจะโดน เดี๋ยวฉันจะเล่นเกินบทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหล่อนรู้เลย เดี๋ยวหล่อนรู้เลยถ้าเอาให้เป็นตำนานเลยเดี๋ยวก่อน
ป้ารัตนาสวัสดี
เดี๋ยวเจอเล่นเกินบทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นามสกุลอะไรนะ ฮาเลเหรอ
อะไรนะ
นามสกุลอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ใครใครมากูเลย
ป้ารัตนาฮาเล
ใครใครมาหลับอยู่
ทำไมง่วงวะ
เออเวลานอนไม่ค่อยจะนอนกันเวลาอันนี้จะนอน
ก็เมื่อคืนมีคนกวนอ่ะ
ไม่กวนเลยจ้าหลับเลยจ้ะ ไม่มีใครกวนใครทั้งนั้นเนาะพี่เนาะ ไม่มีใครจะมากวนใครหรอก
ก็ไม่คนกวนอ่ะเมื่อคืน
ทุกคนเขาต่างหลับต่างนอนกัน
อ่าทุกคนกดตะกร้าเลย
ไม่กดไม่กดเดี๋ยวจะไปใส่ชุด เดี๋ยวจะไปใส่ชุด
อ่าทุกคนกดตะกร้าได้เลย
เดี๋ยวจะไปใส่ชุดละ เปิดฮูลีฮูลีฮู เออแล้วไปละ
เลิศเลิศเลิศ
เออ
สวัสดีครับทุกคน
ไม่ต้องไปหวัดดีเขาหรอก
อ่ากดตะกร้าเลย
เปิดฮูลีฮูลีฮู ใช่กระเป๋าอาจารย์เบียร์ใส่ปลาค่ะ
ไงอ่ะ
มืดอ่ะ มันมืดอ่ะทุกคนตรงเนี้ย
เออวันนี้สวยวันนี้แต่งหน้าสวย
ไม่ให้เขาแต่งให้มันไบขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าเทปแรกมันดำไป
อืม
ก็เลยบอกเขาว่าเอา เอาให้มันขาวขึ้นหนึ่ง step
เอ้
เขาก็จัดให้
ย
มันอยู่ที่รองพื้นไง แต่งมาซะแบบโอ้โห แต่งสนมให้เป็นเปาวุ้นจิ้นกูงงมาก เห็นตัวอย่างยังพี่พอได้ดูตัวอย่างยัง
ยังครับ
ตัวอย่างนะตัวอย่างมาแล้วนะตลกมากเลยตัวอย่างนะไม่ใช่ที่ร้องเพลงนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวให้พี่พลส่งให้ดีกว่าตลกมากแต่เขายังไม่เผยแพร่
อืม
ยังไม่เผยแพร่
อ่า
ทำไม
ระวังนะ
เอาอะไร
เราหวานกันเนี่ยเขาไม่มีอย่างเงี้ย
โอ้ เดี๋ยวพี่จะจัดการเลย
แม่ทำไมตอนแต่งหน้าเราเล่าแม่แต่ง
พร้อม
Creator เหรอ
ตัวป่วนประจำกอง เพชรปากปลาร้าไม่มาไงฉันก็เป็นรับบท
อ๋อ
คนไร้แทนอืม
เดี๋ยววันนี้ป้ารัตนาบอก
ฮะ
ป้ารัตนาบอก
หัวแต่งงาน
สองสาม
จริงเหรอ
แกก็บอกทุกงวดหนึ่งสองสาม
เนาะ ไงออฟฟิศอ่ะ
ไม่ต้องไปไหน
เออ เออปกติเราโอ้เป็นคนคุยไง แต่งกันไม่ก็เลยรู้เลยเนี่ย
ฮะดาราดังเนี่ย เห็นไหมล่ะรับบท
รับบทไป
น้องแพร
บทพระก็ละเล่นมาแล้วพี่หมอปลา
น้องแพรวันนี้รู้ป่ะเนี่ยว่าเรารับบทเป็นเอ่อคู่จิ้นกันนะ
อีกแล้วเหรอ อ้าว แล้วพี่เอแคร์ล่ะ
อะไรนะ
แล้วพี่เอแคร์ล่ะ
ตัวละครลับวันนี้แบบว่ามีซีนพิเศษพิเศษ เออ
เอาอีกแล้ว
ป้ารัตนา รัตนา
ขอยืมทำไม
ยิ้มตังยี่สิบดิ
เออหวัดดีหวัดดี
มึงไม่ต้องมายืมกูหรอก
ป้ารัตนายืมตังค์ยี่สิบได้ไหมครับ
จะยืมทำไมล่ะ
ยืมไปซื้อข้าวครับ
โอ้ยไม่ไม่เกี่ยวกันเลย
ยืมได้ไหมครับ
ไม่ได้
ป้ารัตนารวยแล้วอ่ะ
เฮ้ยรวยแล้วมันยืมทำไม ไอ้บ้า
ป้ารัตนาสวยจังเลยครับ
เออไม่ต้องมาชมหรอกคนข้างบ้านเราอ่ะเขาสวยยิ่งกระเทย
คนนี้หล่อไหมหล่อไหม
ไม่รอ
โอ้
แล้วแบบไหนหล่อครับ
แล้วคนนี้หล่อไหมครับ
แบบไหนหล่อ
ไม่ไม่ต้องพูดทั้งนั้นแหละพารู้ทุกอย่างใครยังไงยังไงยังไงอ่ะ
คนนี้หล่อไหมครับ ไหนคนนี้รู้ยังไงครับเป็นยังไงครับ
ไม่ต้องถาม
โอ้
ไม่ได้ให้รายละเอียด
ปลาอินทรีอร่อยไหมครับ
รู้เรื่องหมด
ป้า
อะไร
พูดจาเพราะๆสิคะ
เรื่องของกู
เออเรื่องกู พูดเพราะๆหน่อย
พูดภาษาอะไรวะ
เออ
ทำไมจ้าป้าพูดจาไม่เพราะ
ปลาชื่อจริง
เฮ้ย
เลย
ชื่ออะไรนะครับ
กูเป็นคนมึงไม่ต้องมาพูดกูดีๆอ่ะวะ
ป้ารัตนาสวยนะวันนี้
สวยครับ
เรื่องของกู
สวยมากด้วย
ปลานาสวย
ป้าสวยมากด้วยนะ
มาพูดทำไม
เคยเห็นคนสวยไม่ได้
ใช่อะไรมาพูด
จีบได้เปล่า
โอ้ยมาจีบสิไปทิ่มหน้าเลย
จีบได้ไหมครับจีบได้ไหม
มาสิมาสิ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวโดนทิมนะ
ป้ารัตนาน่ารักมากผมชอบมาก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
อย่าพูดเลย
จริงๆครับชอบดูป้า
อืมอืม
สวัสดี
มาก
บ้านกูพระรู้เรื่องหมด
ครับ
รู้เรื่องอะไรครับ
ฮะฮักหัวใหม่ป้าเหรอ
ลุงลุง
โซตีน
ไม่ใช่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 
เอาตีนไหม
เดี๋ยว
ป้าอย่าหยาบคายสิ
เป็น
มา
มาสิมาสิ
ลงมา
พูดจานะ
ป้าอย่าหยาบคายสิคะ
แฟนพี่จะไป
โอ้กูทำหน้าตายังไงกูยังไม่ทำร้ายมึงเลย
ที่ห้อง กระเป๋าไว้ไหน เดี๋ยวให้พี่ลุง
แน่
รัตนา
ไม่ต้องมาถามไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยพระบ้านกูรู้หมด
รัตนา
เรียกทำไม เรียกทำไม
เล่นเสียงด้วยไงเล่นเสียงด้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงจะมาพูดหรอก บ้านเราทั้งอะไรอ่ะ
ใคร ใครพูดอะไรไม่ได้เลย
รัตนา
สรุปคือใครพูดอะไรไม่ได้เลย
แต่เขาอยู่กันเยอะนะที่นี่อยู่กันหลายคนใช่ไหมป้า
โอ้ยไม่ต้องมาถาม
อ๋อถามก็ไม่ได้
คนก็เลือก
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยคนนี้เขาก็ดีน่ารักนะ อย่าไปว่าเขานะ
ครับ
ใครว่าใคร
มีใครนะอ่าอะไร
ว่ากู
ไม่มีใครว่าป้าเลย
มีพี่
คิดถึงไหม
หน้าด้าน
เขาเกิดอะไรเนี่ย
คิดถึงหมอปลาไหมคิดถึงเขาไหม
ไม่คิดถึงเลย
อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วแพรรี่ไม่กลัววินเหรือจ๊ะ
เอา ถามอีก
<laughs> หนูมีจังหวะหลบหนูมีจังหวะหลบถ้าแบบเริ่มจะด่าปุ๊บหลบกล้องละหลบกล้องก่อน
แต่ถ้าเราเออเราน่ารักอย่างเงี้ยมา มาตนาเขาไม่ด่าหรอก
ไม่ด่าคน
เพราะเราหนึ่งเราสวยสอง
คนนู้นสวยไหมคนนู้น
ไม่ต้องถามกันหรอก
อ่ะป้าดูสิลองดูหน้าเขาสิ
น้ำหมอดูซิคนนี้สวยไหม
เนี่ยเนี่ย
อุ้ย
น้ำหมอหนูสวย
อ่ะลองดู
น้ำหมอคนนี้สวยไหม
ไหมน้ำหมอหนูสวยไหม
ถามทำไมวะ
อารมณ์ค้างอารมณ์ค้างเนาะ
เออ
จริงๆอ่ะน้องแพรน้ำหมอเขาพูดดีกับทุกคนยกเว้นหมอปลา
เออเออ ที่หมอปลามากระตุกเขาแล้วเขาก็เลยแบบ
โอ้โหเป็นหลาน
ป้า ป้าจ๋า
โอ้ยต้องตีเนี่ย
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
ได้พูดได้พูดได้
ป้าจ๋า
ไม่
เอาเสื้อเอาเสื้อผมมาเสื้อป้าขโมยเสื้อผมไปใส่น่ะ
ไม่ โซตีนแน่
พอเลย
มาสิมาสิมาใกล้ๆ
พี่โก้ครับพี่โก้พี่โก้
เอา
มาสิ
ครับ
เอา
เนี่ยเสื้อผมอ่ะโป๊ะ
ไปอยู่กันเป็นทำไมเป็นคนขโมยอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยจะไปขโมยเขาทำไม
พี่ลงสวัสดีครับพี่ลง
หน้า หรอก
สวัสดีครับ พี่ลงสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขายตรงไหนป่ะ
ขโมยเสื้อหมอปลาไปใส่ เนี่ยป้ารัตนา
นี่ไง
<laughs>
ไม่ใช่เรื่องเล่นเลย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิ
อ๋อขอโทษขอโทษเขาเข้าใจผิดเหรอ
คนคนนี้ก็ไม่มีขโมย
อ๋อไม่มีอ๋อโอเคโอเคขอโทษ
เขาตอแหลเขาหยิบไปเฉย
อ๋อ
เขาตัดมันไปแล้วอันหนึ่ง เขาตัดไปแล้วอันหนึ่งเมื่อวานใช่ไหมล่ะ
นะคิวไม่มีแล้วอ่ะ คิวทองอ่ะ
ดู ดูคลิป สั้นๆที่ ปรารถนา ไม่ใช่ยิ้มและก็แจ๊ค
เขาถ่ายที่ไหน
ข้างบนอยู่ไหม มาพี่ทัศน์ในห้องเช่านั้นน่ะที่ว่ามันแม่ลูกแล้วคนแชร์เยอะมากรู้ป่ะ
ส้นตีนนะ ส้นตีนนะ มึงจะพูดทำไมวะ ถามทำไมวะ ส้นตีนนะ แล้วมึงจะถามทำไม วะ เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอ้าวตาพวงนะคะเออ โดนพี่พศแกงหมดใครมาตะกองเนี้ย ไม่ได้เล่นดีสักคน
สดินรัตนาวัฒนาดาใน
มาโนดวัฒนาวัฒนา
สายลุง เออ ศักนินรัตดาวาสนาดันน่ะอ้าว ชวน
ไล่ชื่อพี่น้อง
อ๋ออ๋อไล่ไม่ได้เหรอเราไล่ไม่ได้เหรอ
ใช่ที่ไหนล่ะ
ป้าจ๋าป้าจ๋า
ทำไม
หาแนวร่วมด้วยนะเวลาด่าใครเสร็จแล้วก็แบบหันไปหาหันไปหาแบบอืม
รัตนา
เรียกทำไมวะ
รัตนา
อย่ามาเรียกนะเดี๋ยวมึงโดน
เออ
เออ
จะมาเป็นแถวละ
รัตนา
เออ
รัตนา
เหี้ย
โดนซะสบายใจ
เออ
เอาให้สบายใจ
รัตนา
เรียกทำไมวะ
เออ
ป้าต้องบอกว่าไงป้าต้องพูดว่าไงก่อน
แล้วมึงมาพูดทำไม
รัตนา
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวมาไปทีมเลยฝันไอ้คนนี้
รัตนา
ไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวมึงโดนแน่
รัตนา รัตนา
อ้าวสวดแล้วนะสวดแล้ว
เหี้ย
รัตนา
เฉยมึงจะมันกล้าอย่างนี้เหรอ
รัตนา
ไอ้เหี้ย
พี่หมอปลาใช่ไหม เปิดดูเปิดดูคลิปหมอปลากับป้ารัตนาคลิปเดียว ในในบ้านแดงที่เหลือมันขึ้นมาแบบ แล้วหนูก็นั่งดูเวลาคุณป้าหนูเป็นแฟนคลับ
นี่นี่นี่ไม่กล้าพูดคำว่า YouTube แล้วเพราะว่าคุณป้าแดงเพราะว่าไลฟ์บ่อย
รัตนา
ไม่ไม่พูดได้พูดได้พูดได้
รัตนา
มึงจะมาพูดเหรอ
รัตนา
เหี้ย
ไม่บินเหรอ
ไม่บินไม่บิน
นี่คือแกล้งให้จะช่องแพรรี่บินนั่น
ไม่บินอ่าถึงว่าแต่ทำไมเรียกบ่อยจังโอ๊ย
ช่องผมมาแค่ลูกสาวตบมือไปดิบินถาวรเลย
เออนั่นแหละค่ะ
ก็เด็กไงแล้วเด็กอันนี้ด้วย
ผมผมก็นั่งอ่ะเล่นกับเขาอ่ะแล้วเขาดีใจอ่ะพี่ รอบแรกอุทธรณ์ผ่านรอบสองได้บินถาวรที่กลับมาได้เสียดายช่องด้วย
ออนไลน์ไม่ได้เลยเหรอ
มันถาวรเลยมีคนตามห้าแสนซับแล้วคืนนั้นอ่ะเกือบหกแสนแล้วอ่ะ
โอ้
มีเงินอยู่เป็นหมื่นเลยอ่ะหายไปเลย
โอ้ยแต่พี่หมอตั้งช่องใหม่ไปเลยตั้งมันก็คนก็ตาม
ตั้งตั้ง
ฮะ
ตั้งมาใหม่
ตั้งใหม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ TikTok มันคนตามเร็วจะตายแค่เอาคลิปคลิปคลิปลง
เสียดาย
ของหนูว่าห้าช่องแล้ว
จะเล่าอะไรฟังเอาพระอาจารย์ศักดาไปไหมกับให้แกไปบวชกับพระแกไม่เอา
ฮะ
พระอาจารย์ศักดา
เขาไม่ใช่สายนั้น
มัน
ทำไมไม่เอาพระมหาไพวันไปล่ะ
อาก็สึกทำไมล่ะ
ได้เหรอ
<laughs>
ไม่กล้าเอาไปบวชกับพระนอกนี่แหละ
แกไม่ไปหรอกแกไม่ใช่สายนั้น มีเราสองคนเองเหรอวันนี้
ใช
ถามพี่พศบอกไม่มีคนอื่นเลยอะ
่ นักแสดงนำวันนี้
อ่า
ทุกซีน เตรียมตัวได้เลย
<laughs> เห็นตัวอย่างยังเห็นตัวอย่างใหม่ยัง
เห็นแล้วตัวอย่างใหม่ไม่เห็น
ตัวอย่างใหม่ตลกมาก
อ๋อพี่พี่เพิ่งลงมาสองวันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอย่างเลยตัวอย่างใหม่เลยหนูเห็นแล้วเขาเพิ่งเอามาลงเนี่ยฮะพี่พศเพิ่งให้ดู
ผมเห็นแล้วเหรอ ให้ดูเฉยๆไม่ลงใช่ไหม
ยังค่ะยัง
สนุกไหม
สนุก
พร้อมแชร์กันอยู่
สนุกแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ
แชร์ได้ไงยังไม่ได้แชร์ไม่ให้เลย
ไม่บอกว่าพร้อมแชร์กัน
เออมาซิมมา
เขายังไม่ลงไงเขายังไม่ออกเขาเอามาให้ดู
คิดยังไงกับ เอ่อคิดยังไงกับเรื่องตลาดน้ำพระราชดำเนินคะ
ก็พอกันนั่นแหละคิดเหมือนกันนั่นแหละ
คิดยังไงกับคิดยังไงกับเรื่องตลาดน้ำราชดำเนินคะ
มาจะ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 ไม่มีจะไม่มีอาการเอฟเฟกต์เพราะพี่ไม่ค่อยนี่พูดอย่างนี้แล้ว
อ่า
แล้วเกิดประเด็นอย่างเงี้ยพี่ไม่ค่อยเออนะแต่เวลาที่หน่วยงานรัฐเขาเข้าไปอย่างเงี้ยเขาพูดว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะโอนเงินคืนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันไม่ใช่มันไม่ใช่การแก้ปัญหานี่ถ้าจะไปแก้ปัญหาคืออย่าไปอย่าไปทำให้คนต่างชาติใครก็ได้รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่ามันทำให้คนไม่อยากมาเที่ยว
อ่า เออเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เออ
พูดดีมากค่ะเอาไปสิบสิบสิบ
สิบสิบสิบเลยนะแต่เต็มแสนนะ ให้สิบคะแนนนะน้องแพรแต่คะแนนเต็มแสนนะ
เงินเป็นแสน
ไม่
คุณแม่คุณแม่จูดี้ค่ะดิฉันค่ะเลิศนะเลิศนะเออเวลาพูดดี
แค่สิบคะแนน
อืม
นางงาม
ซ้อมไงเดี๋ยวเราไปกวด
เออ
หรือไม่จะเอาเอานี่ไหมมันมีแบบ
อืม
ไม่เงาแต่มันเป็นฝุ่น เนี่ยนี่แบบครีมนี่นะดำแบบ
รอใส่ชุดค่ะทุกคน
ดำดำดำ
รอใส่ชุดรอใส่ชุด ดีแล้วไม่หลวมไม่หลงกลมาตั้งแต่เจ็ดโมง